กินได้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือรัฐสวัสดิการครับ สวัสดิการที่จะต้องดูแลคนทุกคนในฐานะประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยเด็กแรกเกิด หรือว่าการเข้าถึงสิทธิต่างๆ ที่ต้องทั่วถึงทั่วหน้าเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ รวมถึงสิทธิแรงงานต่างๆ รวมถึง เอ่อโอโอกาสบทบาทของคนในสังคมที่สามารถเข้าไปขับเคลื่อนประเด็นของตัวเองที่ตัวเองสนใจและมองเห็นว่าเรื่องนี้มีปัญหา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องให้เกิดการเกิดการแก้ไข แล้วมีโอกาสให้ประชาชนเข้าไป ทำให้เกิดการขับเคลื่อนแก้ไขเรื่องนั้นครับเหมือนประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เรื่องของการเมืองเนาะเวลาเรานึกถึงประชาธิปไตยเนี่ยเราจะนึกถึงมิติของประชาธิปไตยในการเมือง แต่จริงๆประชาธิปไตยมันมีหลายมิติมากครับ อย่างเช่นประชาธิปไตยใน วัฒนธรรม อย่างเช่น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมได้การมีสิทธิบนเนื้อตัวร่างกายของตัวเองเนาะไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับ สิทธิทางเพศของตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะรวมถึงสิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็คือประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจ ที่คนทุกคนจะสามารถมีโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ไม่มีการผูกขาดตลาด ไม่มีการที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งสามารถกำหนดทิศทางของตลาดได้มากกว่าคนอื่น เป็นเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประชาธิปไตยที่กินได้จริง ๆ ครับ
ครับ ไปที่คุณไอติมครับผม
คือผมคิดว่าคำว่าประชาธิปไตยกินได้เนี่ยมันมีทั้งนัยยะเชิงบวก แล้วก็นัยยะที่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับเอ่อนัยยะเชิงบวกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเป็นการพยายามจะฉายให้เห็นว่ายิ่งเรามีเอ่อการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่เนี่ยมันก็น่าจะทำไปสู่ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพอเรามีตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยในมุมหนึ่งเราก็จะมีตัวแทนที่สามารถเป็นปากเสียงให้กับความทุกข์ร้อนของประชาชนได้ แล้วเราก็เชื่อว่ามันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนได้ตรงจุดที่สุดนะครับอันนี้คือนัยยะเชิงบวกครับว่าประชาธิปไตยกินได้ คือพยายามจะเชื่อมให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยกับผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับ แต่ที่ผมบอกว่ามันมีนัยยะที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า ผมไม่อยากให้เราตีความคำว่าประชาธิปไตยกินได้ไปในลักษณะที่ว่าเกิดสมมติวันหนึ่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งบริหารเศรษฐกิจไม่ดี แล้วคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือว่ารายได้ของประชาชนลดลง และทำให้เราตัดสินใจโยนทิ้งหลักการประชาธิปไตยไปนะครับคือจินตนาการว่าสมมติมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเศรษฐกิจมันแย่มากนะครับเกิดวิกฤตขึ้นมาจากนโยบายที่มันผิดพลาดเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดสถานการณ์ที่กลายเป็นว่ากลุ่มคนมาบอกว่าดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมีแล้วประชาธิปไตยเอาให้แค่กลุ่มคนบางกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจเนี่ยมาบริหารประเทศไปตลอดกาลเลยโดยไม่ไม่ต้องมีการเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคุณค่าของประชาธิปไตยไม่ได้ผูกอยู่กับแค่ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งแต่มันมีคุณค่าในตัวมันเองของการที่มันเป็นระบบการเมืองที่เคารพเรื่องความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพของประชาชนและท้ายสุดแล้วมันเป็นระบบการเมืองที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ครับถึงแม้เราเรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวเนี่ยเราก็ต้องเปิดให้มันมีการเรียนรู้และทำให้ประชาชนเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งถัดไปก็จะเลือกรัฐบาลที่เขามองว่าอาจจะมีนโยบายที่มันตอบโจทย์มากกว่าหรือว่าไม่เรียนรู้จากความ ความ ผิดพลาดของรัฐบาลก่อนหน้านั้น แล้วก็เลือกรัฐบาลที่จะไม่เดินซ้ำรอยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าต้องระวังคือคือถ้าเราใช้คำว่าประชาธิปไตยกินได้ในลักษณะที่ไปไปผูกว่าคุณค่าเดียวของประชาธิปไตยคือความกินดีอยู่ดีของประชาชนจะต้องดีตลอดเนี่ยมันมีความเสี่ยงตรงนี้
ฟังแล้วเหมือนความหมายของประชาธิปไตยกินได้คือเป็นประชาธิปไตยที่เชื่อมั่นในประชาชน เชื่อมั่นว่าประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ เชื่อมั่นว่าเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยที่เคยมีมาในอดีต แล้วก็ครั้งหน้าเราเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเป็นกระบวนการในการเรียนรู้เนาะมาที่ประเด็นของวันนี้ฮะจริงๆวันนี้เรามาในงานหนังงานหนังสือแห่งชาตินะฮะเราเลยมาต้องพูดเรื่องหนังสือกัน ซึ่งทั้งสามคนนะเลือกหนังสือที่เป็นเซตที่แตกต่างกันหมดเลย แต่ว่าเกี่ยวกับประเด็นที่แต่ละใกล้กับหัวใจของแต่ละคนนั่นแหละ คุณลิซ่าเลือกหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายนะครับ ชื่อว่าอะไรฮะอยากให้แนะนำก่อนหนังสือเล่มนี้
ค่ะก็หนังสือที่เลือกมาในวันนี้นะคะเป็น Rainbowlogy เนาะศาสตร์สีรุ้งจริงๆแล้วหนังสือเล่มเล่มนี้เอ่อเป็นเป็นหนังสือที่สนุกนะคะสนุกแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้เปิดอ่านเนี่ยอาจจะไม่ต้องจนจบก็ได้ค่ะแค่แบบไม่กี่หน้าเนี่ยคุณจะรับรับรู้ถึงจริตของคนเขียนอ่ะใช้ใช้คำนี้แล้วกันจริตของคนเขียนที่เขามีความพยายามที่จะอธิบายความเป็นตัวของเขาความเป็น community ของผู้ที่มีความหลากหลายนะคะซึ่งซึ่งหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผู้เขียนเนี่ยบอกว่าให้เป็นพินัยกรรมเขาใช้คำว่ากระเทยนะคะซึ่งก็ขอใช้คำว่ากระเทยเนาะเขาใช้คำว่าเล่มหนังสือเล่มนี้จะเป็นพินัยกรรมของกระเทยแต่ว่าเท่าที่จะอ่านแล้วก็เป็นคนที่เติบโตมากับกลุ่มเพื่อนที่เป็นกระเทยซะส่วนใหญ่เราคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้เป็นเป็นพินัยกรรมของของกระเทยแต่เป็นพินัยกรรมให้กับคนที่อยู่ใกล้กระเทยแล้วกันอ่ะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาพยายามจะอธิบายว่าผู้ที่มีความหลากหลายเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาเป็นใครและเขาเขาคิดเห็นอย่างไรเนาะแต่จริงๆแล้วจากการจากประสบการณ์ส่วนตัวการที่ได้เติบโตมากับกลุ่มคนเหล่านี้เขาไม่เคยมีคำถามกับตัวเองนะคะเขาไม่เคยตั้งคำถามว่าเขาเป็นใครเขาเป็นอะไรและเขารู้สึกอย่างไรเพียงแต่สังคมและคนรอบข้างต่างหากที่ที่ตั้งคำถามให้กับเขาเออแล้วก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะอธิบายความเป็นกระเทยความเป็นตัวแทนของผู้ที่มีความหลากหลายได้ดีซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ที่กำลังหาคำตอบของของของคนที่ใกล้ตัวหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าที่ที่กำลังตั้งคำถามกับสิ่งที่ที่พบเจอจากลูกหลานจะคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะอธิบายได้ดีและก็จะสามารถให้คำตอบในแบบที่ ที่ต้องต้องยอมรับว่าคนพอมันมีช่วงอายุที่มันต่างกันความเข้าใจเรื่องนี้มันก็ต่างกัน แต่หนังสือเล่มนี้จะจะให้คำตอบที่คุณปู่คุณย่าก็รู้สึกว่ารับฟังได้นะคะซึ่งซึ่งอยากให้ให้ทุกคนมองว่าความหลากหลายจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆอืมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราเข้าใจความหลากหลาย ไม่ว่าเขาจะเป็นความหลากหลายในมิติไหนก็ตาม นั่นแปลว่าคุณมีความเป็นเป็นมนุษย์อ่ะเป็นมนุษย์ที่มองเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนให้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Rainbowlogy ศาสตร์สีรุ้งนะครับของคุณเต้เต้ศิริภพแก้วมาก
ค่ะ
ตีพิมพ์โดย Avocado Books นะฮะพูดถึงความหลากหลายเนี่ยจริงๆไปเชื่อมกับที่คุณไอติมกับคุณเนมพูดเมื่อกี้คือเรารู้จักที่จะ มองเห็นชัยชนะไปเรื่อยๆซึ่งเรื่องของความหลากหลายก็มีชัยชนะที่เพิ่งเกิดขึ้นคือเรื่องของการสมรสเท่าเทียมอยากให้คุณลิซ่าพูดถึงเรื่องนี้หน่อย
ใช่ค่ะวันวันนี้วันนี้ง่ายหน่อยที่เรามาพูดกันเรื่องความหลากหลายณวันนี้ในวันที่เรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วในสังคมนี้แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปสักเจ็ดปีแปดปีที่แล้วเราอาจจะต้องคุยกันเรื่องนี้กันกันอย่างลึกซึ้งและใช้เวลากันสักหน่อยนะคะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะชวนชวนคิดแบบนี้ค่ะแม้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่การที่เราได้มีการจุดประเด็นวาระนี้ทางสังคมไว้เมื่อช่วง ห้าปีหรือหกปีที่แล้วสำหรับฉันนั่นคือนั่นคือความสำเร็จขั้นต้นของของ ของสังคมนี้ที่จะได้ทำความเข้าใจกับผู้ที่มีความหลากหลายและสังคมมันก็ก้าวเดินไปกับกระบวนการคิดของสังคมและสังคมก็ตอบรับจนวันนี้ทำให้มีกฎหมายได้ก็ก็รู้สึกว่าบรรยากาศการเมืองบรรยากาศประเทศไทยเราก็จะได้มีสีสันมากขึ้นเนาะคือเมื่อไหร่ก็ตามคือหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพูดแบบ ทั่วไปที่ทุกคนเติบโตมามีเพื่อนเป็นกระเทยอ่ะการไม่การไม่มีกระเทยบนโลกนี้มันจะแห้งเหี่ยวมากนึกออกไหมการไม่มีกระเทยเนี่ยมันจะแบบขาดสีสันขาดรอยยิ้มขาดเสียงหัวเราะไปมากแล้ววันนี้การมีกฎหมายมันคือการยืนยันและรองรับตัวตนของพวกเขาอ่ะบรรยากาศมันมันสวยงามมันเบ่งบานมากๆมันจะได้ยินเสียงหัวเราะและความสนุกสนานที่มันเคยมีอ่ะดังกว่าเดิมมีรอยยิ้มที่มันยิ้มได้กว้างกว่าเดิมเออนี่มันคือบรรยากาศที่ที่รู้สึกว่ามันน่ายินดีมากๆที่มันเกิดขึ้นกับกับกับประเทศไทยวันนี้ค่ะ
สิ่งที่ผมชอบเองในหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าเขาพาพาไปสำรวจประเด็นที่มันเป็นประเด็นซ้อนเชิงซ้อนไปในเรื่องของความหลากหลายทีนึงอย่างเช่นเรื่องของศาสนากับความหลากหลายเรื่องของซีรีส์วายกับความหลากหลายว่าเราควรจะมองแบบไหนนะฮะหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า Rainbowlogy ศาสตร์สีรุ้งนะครับโดยคุณเต้เต้ศิริภพแก้วมากเนาะก็ คุณลิซ่าวันนี้ก็เลยหยิบมาแนะนำกัน เมื่อกี้บอกว่ามันประโยคเด็ดที่แบบรู้สึกว่าทัชใจตัวเองมากๆ
ใช่ จริงๆ พอพูดเรื่องความหลากหลายเนี่ยโอเคซึ่งอาจจะเป็นคนที่วันนี้ทุกคนมองเห็นว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรกันแต่แต่เราเติบโตมากับเพื่อนที่ที่เป็นกระเทยที่กลุ่มใหญ่มาก แล้วทุกคนก็จะมีความหลากหลายกันตั้งแต่แบบหกขวบอะทุกคนสามารถที่จะเป็นตัวเองกันยืนยันกับตัวเองได้แล้ว แต่คนที่ตั้งคำถามกับพวกเขากลับกลายเป็นคนอื่นมากกว่า และสิ่งหนึ่งที่คุณเต้เต้พูดไว้ อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงนะคะ กลับบ้านกลับบ้านไปที่พัทลุงเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็จะมีรูปถ่ายอยู่รูปหนึ่งแล้วก็จะมีเพื่อนสนิทที่วันนี้ก็เรารู้จักกันตั้งแต่หกขวบ วันนี้ต่างคนคือเวลาผ่านไปสามสิบปี แล้วเพื่อนซึ่งก็เป็นผู้มีความหลากหลายคือเป็นกระเทยอ่ะในในในวันนั้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะเขาต้องผ่านการพิสูจน์และยืนยันกับกับคนรอบข้างกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมที่เขาเติบโตมาเยอะมากๆ แล้ววันนี้เรากลับไปดูมันมีภาพของเด็กอนุบาลสองคนอ่ะที่นั่งกันอ่ะแล้วเพื่อนเราอ่ะดูผ่านภาพนิ่งอ่ะก็รู้ว่าเขาอ่ะเป็นเป็นเป็นโตขึ้นคือเป็นผู้มีความหลากหลาย แล้วก็มันมีคุณเต้เต้คนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าเขาฝันอยากเห็นพยาบาลในโรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยที่รับเด็กทารกออกมาจากห้องคลอดแล้วก็มายืนยันกับคุณแม่คุณแม่คะคุณแม่มีลูกเป็นกระเทยนะคะมันดูเป็นเรื่องที่มันมันอาจจะแบบตลกนะคะมันอาจจะเป็นฉากหนึ่งในละครแต่จริงๆแล้วความหลากหลายหรืออะไรก็ตามถ้ามันเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติและมันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองอ่ะก็คิดว่าใจเราอ่ะมันจะกว้างมากขึ้นมันจะรับฟังเสียงของคนที่ที่ที่เขามีความหลากหลายมากขึ้นน่ะนี่คือคือคือเป็นเป็นบทหนึ่งที่ประทับใจมากๆแล้วก็เราก็รู้สึกแบบนั้นมาโดยตลอดว่าไม่ต้องตั้งคำถามเลยว่าเพื่อนเราเป็นใครไม่ต้องคำถามไม่ต้องตั้งคำถามว่าเขาเป็นเพศไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคุณมองเห็นเขาและเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับเรานั่นคือการยอมรับความหลากหลายให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ มาที่คุณเนม เล่มที่เลือกมาเป็นอีกมิติหนึ่งของประชาธิปไตยเนาะก็คือเล่มที่ชื่อว่าแด่ทุกต้นกล้าความฝันประวัติศาสตร์กรณีศึกษาและเส้นทางการต่อสู้สู่รัฐสวัสดิการนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่คุณเนมทำงานด้านนี้โดยตรงด้วยครับ อยากให้เล่าอยากให้เล่าถึงเล่มนี้หน่อยฮะ
ใช่ จริงๆผมไม่ธรรมบุษดีเนี่ยครับจริงๆไม่ค่อยได้อ่านชื่อจริงแกผมค่อนข้างสนิทกับแกมากก็เป็นพี่ชายเป็นคนที่ผมเคารพในเรื่องของการการเมืองเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการของไทยผมกล้าพูดว่าเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเลยเนาะ ปกติผมจะเรียกแกจารย์จักนะของเราจะเรียกผมเรียกแกจารย์จักเลยกันจารย์จักเนี่ยครับก็ เป็นหนึ่งคนที่ผลักดันเรื่องรัฐสวัสดิการในไทยมาอย่างยาวนานมากๆ ก็คือแกพูดเรื่องนี้มาเป็นหลักสิบปีครับพูดอยู่คนเดียว แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยครับก็เป็นเหมือนประวัติศาสตร์การต่อสู้กรณีศึกษาต่างๆของการมีรัฐสวัสดิการทั้งในนอร์ดิก หรือแม้ทั้งในไทยเองว่าปัญหาของมันคืออะไร และจริงๆรัฐสวัสดิการจริงๆมันทำได้ ปัญหาของรัฐสวัสดิการในไทยคืออะไรทำไมถึงทำไม่ได้ หนังสือเล่มนี้ก็รวบรวม ข้อสรุปเหล่านั้นเอาไว้ครับ มีถึงต้นตอว่าจริงๆแล้วทำไมเราถึงต้องเป็นรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการไม่ได้ทำให้คนขี้เกียจ หรือนอร์ดิกเองเนี่ยการเกิดขึ้นของรัฐสวัสดิการเนี่ยก็ไม่ได้เกิดเพราะว่าเขามีตังค์อยู่แล้ว แต่เกิดขึ้นในขณะที่เขายังยากจนอยู่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นฉายภาพให้เห็นเนาะว่ารัฐสวัสดิการในไทยเนี่ย มันเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนลองอ่านกันครับว่า รัฐสวัสดิการในไทยจะเกิดขึ้นได้อย่างไรผ่านหนังสือเล่มนี้เลยครับ
เมื่อกี้คุณเนมแตะมาแล้วว่า เวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการเราจะคิดถึงประเทศแบบแถบสแกนดิเนเวีย โอ้โห แบบต้องเป็นประเทศรวยหน่อยอะไรเงี้ยถึงจะมีเงินมาจ่ายให้กับเฮ้ยคนทำงานเฉยๆมี
สวีเดนฟินแลนด์อะไรเงี้ย
เงิน